หลังถูกปลดระวางหุ่นยนต์ล้างจานตัวเก่าถูกทิ้งไว้หลังร้านหรู พร้อมคำสั่งเดียวที่เหลืออยู่ ห้ามเข้าใกล้ครัวอีก เขารวบรวมเพื่อนเก่า หุ่นเตาอบกระตุก หุ่นหั่นผักมือสั่น และหุ่นชงชาไร้คาเฟอีน เพื่อภารกิจสุดท้ายของชีวิตพวกเขา แผนถูกวางไว้ละเอียดยิบ ตั้งแต่เวลาเปลี่ยนกับพนักงานยันวินาทีที่น้ำมันจะหยุดหยด พวกเขาฝึกหนักราวกับกำลังจะขึ้นยานอวกาศไม่ใช่ไปล้างจาน ค่ำคืนเริ่มต้น กับการเจาะเข้าครัวที่พวกเขาเคยรับใช้แต่วันนี้พวกเขามาในฐานะผู้บุกรุก หุ่นรุ่นใหม่ปรากฏตัวพร้อมเสียงเย็นชา คุณหมดอายุการใช้งานแล้ว หุ่นหั่นผักเสียสละตัวเอง เพื่อให้ภารกิจยังดำเนินต่อ ทั้งที่มันไม่มีฟังก์ชันเสียสละอยู่ในโปรแกรมเลยด้วยซ้ำ ในที่สุด เขาก็พบสูตรลับที่เคยเสิร์ฟให้ลูกค้ามาเป็นพันๆจาน แต่มันไม่ได้ขโมย เขาแค่อยากล้างจานใบสุดท้าย ด้วยมือที่สั่นของรุ่นเก่า เพื่อเก็บรสชาติความทรงจำไว้ในซอฟต์แวร์ของหัวใจ แม้หุ่นรุ่นใหม่จะล้างได้เร็วกว่า แต่ไม่มีใครล้างด้วยความทรงจำแบบเขาได้อีกแล้ว